สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพามาดู รีวิวนะครับ เครื่องขึ้นร่องพร้อมคลุมพลาสติกนะครับ ขนาด1.20 เมตรนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูรีวิวครับวันนี้ ก่อน จะเก็บสีนะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดขึ้นร่องติดผานเสริมนะครับ ด้านหน้านะครับ การที่เราติดผานเสริมนะครับ มันจะทำให้ ขึ้นร่องได้ง่ายขึ้นนะครับ ดีกว่าติดหัวหมูนะครับ ถ้าติดหัวหมูมันจะขึ้นร่องยากนะครับ หนักรถนะครับ ก็ผานเสริมก็จะ ขึ้นได้ง่ายครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ จะส่งงานลูกค้านะครับ ก่อนเก็บสีนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งร่องนะครับรีวิวให้ดูนะครับรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ไม่ได้ รีวิวให้ดูหลายร่องนะครับเพราะว่า ม้วนผ้ายางกลับคืนยากนะครับก็เลย รีวิวให้ดูหนึ่งร่องนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับเพราะว่ามี ตำแหน่งปรับให้เยอะครับปรับผานปรับล้อนะครับเยอะนะครับไม่ยากครับ ก็ลูกค้าไปก็ ลองขึ้นร่องดูก่อนนะครับแล้วก็ เทสดูก่อนนะครับสัก 2-3 ร่องนะครับ ก่อนจะคุมจริงนะครับ ไม่มีปัญหาครับ
ปรับให้มันได้ก่อนนะ
ปรับให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็พยางสายน้ำหยดนะครับไม่ได้ปล่อยให้ดูครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ได้ม้วนกลับยากอีกกันนั่นแหละครับ ก็เลย ใส่มาให้ดูเฉยๆครับว่า ถ้าใส่ปล่อยไปพร้อมกับคุมผ้าก็สามารถคุมได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบรีวิวนะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บสีนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับ